แรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดธุรกิจประตูหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูป DIY Windows เหรอครับ ธุรกิจเราเริ่มจากการเป็นร้านขายอลูมิเนียม เราอยู่ในวงการประตูหน้าต่างมามากกว่า 15 ปีนะครับ ทำให้เราทราบถึงความยุ่งยาก ในการติดตั้งประตูหน้าต่างในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างไม้หรือหน้าต่างอลูมิเนียม ซึ่งมีความยุ่งยากมากในการติดตั้ง กินเวลานาน ทำให้งานเสร็จล่าช้า ต้นทุนบานปลายนะครับ และผมเชื่อว่า หลาย ๆ ท่านที่กำลังสร้างบ้านอยู่กำลังประสบปัญหาความยุ่งยากในการหาช่างที่มีความชำนาญ ช่างที่มีความรับผิดชอบต่องานนะครับ ปัญหาเหล่านี้จึงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราสร้างสรรค์ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมให้เป็นระบบสำเร็จรูป ซึ่งมีความง่ายมากในการติดตั้ง ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น สามารถไปรับงานอื่นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงเป็นที่มาของแบรนด์ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูป DIY Windows Do It Yourself by ST นะครับ คือประตูหน้าต่างอลูมิเนียมที่ใครก็สามารถติดตั้งได้ แม้ว่าจะไม่มีความชำนาญ หรือประสบการณ์ทางด้านอลูมิเนียมมาก่อนนะครับ อีกทั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียม DIY Windows ยังเป็นประตูหน้าต่างอลูมิเนียมที่เราใช้ใจทำนะครับ เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของการผลิต เราใส่ใจในทุกความต้องการของลูกค้านะครับ เพื่อให้สินค้าออกมามีมาตรฐานและตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ